คลิปนี้จะพามาทำเมนูใหม่เครปเย็นสูตรพิเศษของ kimono เริ่มด้วยวัตถุดิบ หนึ่ง แป้งสำหรับทำแพนเค้ก สอง ไข่ไก่ สาม ฟอง สาม น้ำชา เราใช้เป็นชาแดงของ kimono เพราะว่าใบชา kimono เป็นใบชาคุณภาพดีที่ให้รสชาติหอมละมุนชุ่มอยู่ในลำคอ ต่อด้วยวิธีการทำเทแป้งลงไป ตามด้วยไข่ไก่ สาม ฟอง คนให้ไข่กับแป้งเริ่มผสมเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นตามด้วยน้ำชาแดง kimono สูตรนี้จะทำให้แป้งมีความหอมใบชาอ่อนๆ หลังจากเททุกอย่างลงไปแล้ว ให้คนจนกว่าแป้งจะเริ่มเนียน พอแป้งเนียนได้ที่แล้ว เราก็จะมาตั้งกระทะกันเลย ให้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เราจะเริ่มด้วยเอาเนยลงไปทาพอประมาณ เพื่อไม่ให้แป้งติดกระทะ จากนั้นตักแป้งขึ้นมา เทแป้งลงตรงกลางกระทะ และค่อยๆล่อนกระทะเพื่อให้ได้แป้งที่บางสวยคอยสังเกตนะคะว่าแป้งเริ่มสุกหรือยัง พอเริ่มสุกแล้วให้ค่อยๆแซะตรงขอบเพื่อพลิกแป้ง ตรงนี้ต้องค่อยๆทำนะคะ ระวังแป้งขาด หลังจากพลิกด้านแป้งแล้ว ดูจนแป้งสุก แล้วก็ตักแป้งขึ้น เตรียมไปใส่ไส้ตกแต่งหน้าต่างๆกันได้เลย พอเราได้แป้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใส่ไส้ตกแต่งกัน บีบวิปครีมลงไป จากนั้นพับให้เป็นรูปแบบเครป ตักไข่มุกสีทอง วางลงบนวิปครีม จากนั้นก็บีบวิปครีม แล้วเราก็จะโปะด้วยไอติมวานิลา และราดด้วยซอสคาราเมล เราจะโรยเพื่อเพิ่มสีสันด้วยท็อปปิ้ง rainbow นะคะ สุดท้ายเพื่อเพิ่มระดับความน่ากิน เราจะเติมด้วยไข่มุก kimono สีดำ ทิปเล็กๆนะคะ การที่ใส่ไข่มุกทั้งสีทองและสีดำ จะทำให้เวลาเราทานเครป เราจะได้รสสัมผัสที่นุ่ม หนุบหนับ เคี้ยวอร่อยไปพร้อมๆกัน เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้ว เครปเย็นที่แป้งมีความหอมอ่อนๆของกลิ่นชา ไข่มุกหนึบหนับ น่ารับประทานสุดๆ